เดี๋ยววันนี้นะพี่เอกจะมาสร้างบ้านสีแดงแล้วก็สีชมพูปนกันพี่ฝน
บ้านสีแดงแล้วก็บ้านสีชมพูจะต้องออกมาดูสวยแน่นอนแหละ
ถูกต้องเลย ก่อนอื่นเลยจะต้องเลือกสีแดงกับสีชมพูที่มาใช้เป็นพื้นบ้านก่อนนะ
ได้เลยได้เลยสีแดงกับสีชมพูอาจจะต้องใช้ขนแกะหรือเปล่า
ถ้าเป็นขนแกะเนี่ยเวลาที่เราจุดตะเกียงหรือจุดไฟเนี่ยมันจะไหม้ได้พี่ฝน
จริงด้วยแฮะเราอาจจะต้องใช้อิฐนะ
พี่เอกมีของที่ดีกว่านั้น นั่นก็คือปูนซีเมนต์
ปูนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วบล็อกปูน
บ้านที่ทำมาจากบล็อกแบบนี้ดูท่าทางน่าจะแข็งแรงมากๆเลย
ใช่แล้วเป็นบ้านที่แข็งแรงแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมีทั้งหมด7เฉดสีด้วยกัน
เพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้ว
ว่าไง
เริ่มสร้างกันเถอะ
จะเริ่มสร้างแล้วนะ แต่ว่าพี่เอกจะสร้างบ้านแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีใต้ถุนรู้จักใต้ถุนไหม
ใต้ถุนบ้านเหรอ
ใต้ถุนบ้านก็คือเราจะมีเสาขึ้นไปแบบนี้ แล้วบ้านจะอยู่บนตัวเสาอ่ะ
สูงเกินไปหรือเปล่า
ไม่สูงแบบนี้ละดีแล้ว
พี่ฝนคิดว่ามันสูงเกินไปนะ
ไม่สูงเดี๋ยวพี่เอกจะทำบันไดไง
มีบันไดขึ้นไปเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะมีบันไดด้านหน้าขึ้นไปตรงที่พี่ฝนอยู่นั่นแหละ
งั้นก็สร้างเหรอ
นี่ไงกำลังเริ่มสร้างก่อนอื่นจะต้องทำการตีกรอบขึ้นมาก่อนนะ
นี่คือเสาบ้านแล้วก็พื้นบ้านใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วตัวกรอบของบ้านพี่เอกจะใช้สีชมพู
ให้พี่ฝนช่วยอะไรไหมอ่ะ
พี่ฝนก็ช่วยได้เลย เดี๋ยวเตรียมตัวอัปเกรดข้างในบ้านให้ด้วยนะ
อัปเกรดหมายความว่านำเฟอร์นิเจอร์ไปประดับใช่หรือเปล่า
ถูกต้อง นี่เดี๋ยวพี่เอกทำพื้นก่อนพื้นจะเป็นสีแดง
พื้นเป็นสีแดงโอ้โหสว่างเกินไปไหม
ไม่สว่างหรอกนะ เดี๋ยวพอเราทำรอบๆเรียบร้อยเนี่ยก็จะเริ่มมืด พี่ฝนต้องเอาตะเกียงมาติดให้ด้วยนะ
ตะเกียงมาติดโอ้โหพี่ฝนคิดว่าน่าจะสว่างมากเลยนะสีแดง
จริงเหรอ
จริงสว่างมากเลย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำกรอบสีชมพูขึ้นไปก่อนแค่นี้พอ ตรงนี้จะเป็นกรอบของบ้าน แล้วก็พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
อย่าลืมติดกระจกให้พี่เอกด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการติดกระจกให้ก็แล้วกันนะ
แล้วเราติดกระจกแบบ2สีได้ไหม
สองสีเหรอก็น่าจะได้นะ
ยังไงฝากพี่ฝนดีไซน์เรื่องกระจกให้หน่อยละกัน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเรื่องกระจกให้นะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทำกรอบข้างๆออกมาแบบนี้ด้วย
ส่วนด้านล่างนี่จะติดกระจกหรือเปล่า
ด้านล่างไม่ติดกระจก ด้านล่างจะโล่งๆไว้ เป็นพื้นที่สำหรับทำงานน่ะ
เป็นพื้นที่สำหรับทำงานจอดรถได้ด้วย
จอดรถได้ด้วย แต่ว่าใน Minecraft จริงๆไม่มีรถเนี่ยดิ
เราก็สร้างรถขึ้นมาเองอะ
มีอยู่รถหนึ่งนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถเข็นน่ะ
มีบับเบิ้ลบีอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นี่ไง
บับเบิ้ลบีนั่นเราสร้างขึ้นมาเองไง
ใช่
เอาละนะ ตอนนี้เพจก็จะตีกรอบแล้วก็ใส่สีแดงลงไป พี่ฝนใส่ประตูสีชมพูให้หน่อย
ให้พี่ฝนติดประตูสีชมพูนะ
ใช่ๆแล้วหลบหน่อยเดี๋ยวเพจจะทำบันไดตรงนั้นน่ะ เดี๋ยว
ติดประตูสีชมพูตรงนี้
ตรงนั้นดิ ตรงนั้นเลย
แถวนี้
ตรงนั้นเลยนี่ ตรงนี้เพจจะทำบันไดแล้ว
อ๋อตรงนี้คือบันได
ใช่แล้ว ตรงนี้คือบันได พี่ฝนทำประตูด้านบนเลย
ได้เลยได้เลย
ไม่ต้องช่วย พี่ฝนไปทำประตูเลย
ฮะ
พี่ฝนไม่ต้องช่วยทำบันได ช่วยทำประตูเลย
เอาแล้วให้พี่ฝนทำอะไรอีกอ่ะ
ทำประตูเสร็จแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์วางได้เลยนะ
ได้เลย
แล้วพี่เอกก็จะทำบันไดลงมาแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว
กำลังเลือกประตูอยู่
เลือกทำไมมีประตูสีชมพูอยู่แค่บานเดียว
จะใช้ประตูสีชมพูเหรอ
เพราะว่าตัวบ้านก็เป็นสีชมพู แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นสีแดงแล้ว คราวนี้ถ้าเราใช้ประตูที่เป็นสีชมพูก็จะตัดกันไง
นี่ไงประตูสีชมพูเจอแล้ว
ดีมากเลย สวยมากเลยแบบนี้ เอาละนะ ตรงนี้พี่เอกจะเว้นเอาไว้ แล้วก็ทำหลังคาจั่วขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ไง พอดีเลย เรียบร้อย
ส่วนด้านในนี้จะให้ทำกำแพงหรือเปล่า
ไม่ต้องก็ได้พี่ฝน เราใช้กระจกเลยนะ แต่ว่าอยากได้แบบสองสีอะ
ใช้กระจกเลยถ้าอย่างนั้นต้องเลือกกระจกหน่อยแล้วล่ะ
กระจกก็มีแค่แดงกับชมพูไม่ใช่เหรอที่เราใส่ได้
ไม่ใส่สีขาวเหรอ
สีแดงกับชมพูก็ดีเหมือนกันนะ จะได้แดงกับชมพูไปทั้งหลังเลย
ถ้าอย่างนั้น สีนี้ก็แล้วกัน
สีไหน
นี่ไง
ฮะ แดง เอาแล้วตรงกลางไม่มีเหรอ
สีชมพูไงเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ พี่ฝนจะใช้แดงอันนึงแล้วก็ชมพูอันนึงเหรอ
ใช่สลับกัน
ก็ดีเหมือนกันนะ
เนี่ยแบบนี้ได้หรือเปล่า
ก็สวยดี เดี๋ยวพี่เอกทำหลังคาตรงนี้ก่อน นี่หลังคาอยู่แบบนี้ แล้วก็ต่อแบบนี้ด้วย
สีแดงแล้วก็สีชมพูสลับกัน
โอ้โห
เป็นไงมั่ง
ก็สวยดีเหมือนกันนะ
บอกแล้วให้ใช้สีขาว
จริงๆก็อยากได้สีขาวเหมือนกัน แต่ว่าคอนเซปต์ของเราในวันนี้คือแดงกับชมพู
เท่านั้นเลย
เท่านั้นเลย
ทำไมไม่ใช้สีแดงกับสีเขียว
ก็สีเขียวเราทำไปแล้วไงบ้านหลังที่แล้วอ่ะ
จริงด้วยแฮะ
นี่ติดตะเกียงให้นะ
ติดตะเกียงเข้าไป
แล้วพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกไปทำหลังคาก่อน พี่เอกทำหลังคารั่ว แล้วก็ติดสีชมพูลงไปแบบนี้
ต่อบล็อกหลังคา
แล้วพี่ฝนใส่อุปกรณ์ข้างในเลยนะ ทำอะไรอยู่อะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่เอกใส่ไฟเพิ่มดีกว่า นี่
ต่อไฟเพิ่มเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะใช้ไอ้นี้ด้วย เขาเรียกว่า ข้างบนเนี่ยไว้อ่านหนังสือกับนอนแล้วกัน
ที่นอนกับห้องอ่านหนังสือ
นี่ห้องอ่านหนังสือต่อขึ้นไปแบบนี้
ว้าวอยากจะบอกว่าพอมีสีอื่นมาตัดกันก็ดูสวยดีนะ
อันนี้ก็เรื่องจริงนะ ถ้าจะต่อบ้านแบบสีเดียวหรือว่าแค่สองสีมันก็จะดูไม่ค่อยสวยอยู่แล้วอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฝนเอาอุปกรณ์มาวางแล้วก็จะดูดีขึ้นเอง
นี่ไงพี่ฝนวางดอกไม้ละ
วางดอกไม้ไว้ไหนอะ
วางไว้ที่ชั้นวางหนังสือ
อ๋อ เดี๋ยว พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
พี่เอกว่าใส่เป็นรูปภาพดีกว่า
ใส่เป็นรูปภาพเหรอ
ผิดทางแล้วเนี่ย ต้องวางทางนี้เปล่า
พอได้ไหมอ่ะ
วางทางนี้เถอะ นั่นแหละ วางเลย
เอาวางแล้ว
ไม่ใช่ วางตรงนี้ดิ
เอาวางแล้ววางแล้ว
โอเค เดี๋ยวฝากวางอันนี้ด้วยแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวพี่เอกวางให้ พี่ฝนเอากระถางวางเลย
กระถางต้นไม้นะ
อ้าวพี่เอก เอามาได้แค่ดอกไม้อย่างเดียว พี่ฝนเอากระถางวางให้ที
วางแล้ว
แล้วก็วางดอกไม้ไปด้วย โอ้โห
วางแล้วเรียบร้อย
ไวมากเลย เดี๋ยวพี่เอกลงไปทำข้างล่างต่อนะ จะเป็นเขาเรียกว่า ห้องปฏิบัติการ
ห้องทำงาน
ใช่ พี่ฝน ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงรูปภาพ
รูปภาพก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย งั้นฝากตกแต่งข้างบนทีนะ
ได้เลยไม่ต้องเป็นห่วง
ข้างล่างเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่ เดี๋ยวพี่เอกจะกั้นแค่3ด้านพอ
ข้างล่างนี้พี่ฝนเลี้ยงไก่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ให้เลี้ยงไก่ตรงนี้พี่เอกจะเอามาวางไว้ทำอุปกรณ์
เลี้ยงไก่ไม่ได้เหรอ
ก็เลี้ยงได้อยู่ แต่ว่ามีหมู่บ้านข้างๆอยู่แล้วไม่ต้องเลี้ยงก็ได้
แต่พี่ฝนอยากเลี้ยงไก่ไว้ใกล้ๆนะ
เลี้ยงไก่ไว้ใกล้ๆเหรอ
ใช่
ไว้คราวหน้าค่อยมาทำบ้านแบบเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไว้ข้างล่างดีกว่านะ
ได้เลย
นี่นี่ชมพู ชมพู ชมพู ชมพู
อ๋อจะทำสีพื้นสลับกันใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว วางผิด ต้องวางชมพูตรงนี้ นี่เลย แล้วก็ชมพู
แล้วก็จะต้องวางสีแดงลงไป วางสีแดงสลับกับสีชมพูไง
ถูกต้อง ถูกต้อง วางสลับกันแบบนี้แหละ อาจจะแสบตาเล็กน้อย แต่เดี๋ยวถ้าเรามีไฟก็น่าจะช่วยได้เยอะ
ไม่เล็กน้อยนะแสบตามากเลย
จริงเหรอ
ใช่สีสว่างมาก
งั้นเอาสีชมพูมากั้นแบบนี้ด้วย แล้วก็กั้นฝั่งนี้ด้วยดีกว่า นี่กั้นเป็นสีแดง ฝั่งนี้ก็กั้นสีแดงมา จากนั้นเพจก็จะเอาอุปกรณ์ที่มีทั้งหมดเนี่ย เอามาวางไว้ข้างล่าง เช่น โต๊ะครับ
โต๊ะครับโต๊ะกินข้าว
ใช่
แล้วก็กล่องใส่ของ
มีเตากล่องใส่ของพี่ฝนเอามาวางให้ทีแล้วกัน
แล้วก็จะต้องมีเตาผิงด้วย
เตาพี่เอกจะมีเตา2แบบเป็นเตาอบ แล้วก็เตาที่สามารถจะเผาของได้อะ
สร้างอุปกรณ์ขึ้นมาเสริมเพิ่มเติมอย่างเช่นทำกระจกเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่วางแบบนี้เลย แล้วก็จะมีโต๊ะแผนที่ด้วยนะ
มีโต๊ะแผนที่เหรอ
มีโต๊ะแผนที่ แล้วก็จะมีนี่เขาเรียกว่าหนังสือ Enchant
มีหนังสืออ่าน
แล้วก็เป็นหนังสือเวทมนต์อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องสำหรับปรุง
ปรุงยา
ใช่แล้ว ปรุงยาเพื่อใช้ในการเพิ่มความเร็วอะไรแบบนี้นะ แล้วก็พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกหากล่องไม่เจอ
กล่องพี่ฝนวางละ
วางข้างหน้าดิ
ฮะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเอาเมื่อกี้วางบล็อกไปแล้วเหรอ
นี่วางกล่องตรงนี้วางข้างหน้านี่
วางกล่องอ๋อนี่กล่องเก็บของวางแถวนี้อ่ะ
โอ้โห ใช้ได้เลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ใช่2อัน วางอันเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
วางบล็อกเดียวพอแบบนั้นแหละ
วางบล็อกเดียวไม่พอของเยอะ
ของแบบนี้แหละพอแล้ว เวลาเดินเข้ามาจะได้มองเป็นมิติบ้างตรงเนี้ยนะ
อุปกรณ์ที่บ้านเยอะต้องมีกล่องเก็บของเยอะหน่อย
เดี๋ยวค่อยทำ แล้วก็ปลูกต้นไม้กันดีกว่า ต้นไม้ก็จะใช้เป็นสีชมพูกับสีแดง
นี่ไงปลูกแล้ว
สีแดงมีแค่นี้เอง
ปลูกแล้วสีชมพู ดอกไม้สีชมพู
ปลูกอย่างนี้เลยแล้วกันนะแดงกับนี่นะแดง ไม่มีต้นไม้แบบต้นแดงๆเลยเหรอ
มีดอกไม้สีแดงไง
มีดอกไม้สีแดงที่ไหนอะ
มีดอกไม้สีแดงก็มีอะ
อ๋อใช่ดอกไม้สีแดงแต่ว่า หายากอะดิ ไม่ไล่หาละเอาแบบนี้ละกัน
ก็สวยแปลกตาดี
ใช่แล้วจริงๆแล้วอันนี้อยู่ที่เนเธอร์ใช่ไหม ได้มาแล้วพี่ฝนดูนี่ดิ
บ้านหลังสีชมพูแล้วก็สีแดงปนกัน
บ้านสีชมพูแล้วก็สีแดงปนกันอย่างเท่เลย
ก็ออกมาสวยดูดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วในที่สุดพี่เอกก็ทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า
นี่ไงพี่ฝนใส่กรอบรูปเข้าไปเรียบร้อยใส่กระถางต้นไม้ด้วย
อ๋อ มีกรอบรูปเรืองแสงแล้วสวยดีจังเลยเดี๋ยวปิดประตูก่อนนี่ปิดประตูแล้วจะเป็นแบบนี้เอ๊ะ
ใช่ ปิดประตูทำไมอ่ะ
ขาดอะไรไปนะ
ขาดปล่องไฟ
ปล่องไฟยังไม่ทำอ่ะมันสูงอยู่แล้วนี่ ทำตรงนี้เพิ่มดีกว่าพี่ฝน
ขาดเขาเรียกว่าที่วางตะเกียง
ที่วางตะเกียงนี่เดี๋ยวพี่จะวางข้างบน นี่ก็ปิดตรงนี้แล้วก็นี้ก็ไปปิดฝั่งนี้ แล้วก็ตะเกียงมาใส่ตรงนี้2 อัน
มีไฟแล้วเรียบร้อย
แค่นี้ก็มีไฟหน้าบ้านแล้ว
เปิดประตูเข้าบ้าน
ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
พี่ฝนอยู่ข้างนอก
อ้าวอยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่
โหดูข้างในดิของเต็มที่เลยนะเยอะมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่มีอุปกรณ์แล้วก็มีโคมไฟมีที่นอนมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกรอบรูปแล้วก็มีชั้นวางหนังสือด้วย
แบบนี้รับรองว่ามันนอนสบายแน่นอนนอนอ่านหนังสืออ่ะ
ใช่อ่านหนังสือสบาย
ใช่แล้วแบบนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วใช่ไหมบ้านสีแดงและสีชมพูปนกัน
ใช่ถูกต้องเลย
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุยทำอะไรอ่ะพี่ฝน
ประดับตกแต่งบ้านไง
โอเค